เปิดอายุของคุณซอ เผยอายุจริงๆของคุณซอ ซึ่งหลายคนเองก็ทราบดีว่าเธอคนนี้เป็นสะใภ้เกาหลีที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนนะคะ เกิดจากการทำช่อง YouTube ค่ะ นั่นก็คือช่องสะใภ้เกาหลี by Korean ตัวจริงเสียงจริง เปิดใจแล้วว่าซองฮยอนเนี่ยเป็นชื่อเกาหลีที่พ่อกับแม่ของสามีเป็นคนตั้งให้ ซึ่งแต่เดิมและชื่อตัวเองชื่อว่ากุ๊กกิ๊กสุภัยพรนันทเดชนั่นเอง แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสำหรับเธอคนนี้นะคะ ก็เริ่มจากการที่มาทำคลิปค่ะ ในปี 2562 มีความคิดอยากจะหารายได้ให้กับครอบครัว ทั้งของตัวเองและก็ครอบครัวสามี และเห็นเขาทำงานจนไม่ค่อยมีวันหยุด แล้วก็อายุมากขึ้น หาอะไรที่เพิ่มรายได้ทำให้ในอนาคตเขาได้พักผ่อนได้เที่ยวบ้าง คุณซอก็เล่าว่าแรกๆเลยเนี่ยเป็นเรื่องของภาษานะในการสื่อสาร เวลาเราต้องการอะไรหรือต้องการอธิบายเหตุผลเนี่ยมันอธิบายไม่ได้เพราะภาษา ฉะนั้นทำให้ติดเรื่องภาษาอย่างเดียว ต่อมาทั้งคู่เองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าฝ่าฟันทุกอย่างจนมีวันนี้ได้แล้วค่ะ รวมถึงช่องทางของ YouTube ใครที่ติดตามเองจะทราบดีว่าเธอประสบความสำเร็จในแบบที่มีความตั้งใจจริงๆแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนนะคะไปเปิดอายุจริงๆของคุณซอค่ะ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง หรืออาจจะคาดเดาผิดๆไปนะคะ ตอนนี้ล่าสุดกับ EP ที่ 423 คุณซอเองออกมาเปิดอายุให้ได้ฟังว่า เธอเองอายุ 32 ปีค่ะ แหม่ก็ต้องบอกว่าอายุ 32 หน้าตายังใสปิ๊งดูดีอยู่เลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ